สองวงนี้ลูกค้าถึงกับถอดใจเลย ไปร้านไหนก็โดนปฏิเสธมา ล้อคดจนพับเข้าหาก้านแบบนี้ มีรอยแตกอีก มามา เบื้องต้นช่างเขาก็จะดัดนะ แล้วก็เชื่อมไว้แบบนี้ก่อนพอเป็นแนว แต่ลืมถ่ายตอนดัด แต่รอยไหม้ก็หนักเอาเรื่องเลยแหละดูดิ มาขอเจียหน่อยเลย เดี๋ยวขอจี้เอาสีไหม้ออกก่อนแล้วกันนะ ใส่ยางเติมลมเช็ครั่วกันก่อนเลย จุ่มน้ำเช็ครั่วกันหน่อย อ้าวไม่รั่วผ่านเลยผ่านเลย ก็มาล้างทำความสะอาดเตรียมจะไปแต่งสีเคลือบเลยจ้า ล้างเพื่อเอาเศษฝุ่นเศษสิ่งสกปรกออกก่อน ก่อนที่จะไปแต่งสีเคลือบ ล้างเสร็จแล้วจ้า ไปแต่งสีเคลือบเงากัน เสร็จแล้วพร้อมส่งจ้า